ตอนนี้เราอยู่ที่เกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้มาขายรถนะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่เกาหลี
โล่งจ่ายตังค์อะไรเรียบร้อยละมาถึงโรงแรมอ้าวมาผิด
ค่าแท็กซี่นะครับ 91,500 วอนนะครับ ตอนนี้มาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้ว โรงแรมเราก็จะเล็กๆหน่อยนะครับ ชื่อโรงแรม K-POP นะครับ มื้อแรกนะครับ มีซุปด้วยร้านนี้ ต้องลองนะครับ
พี่ชาไข่
นี่คือเมนูอาหารเขานะครับ จัดไปนะครับ โบก อ้าว คนลิ้นเสียวุฒิมาเดิมแก้วแรกก่อนดิ จัดไปดิกึบดิ โอ้โห ระหว่างรอข้าวนะครับ นี่คือเมนู บิมบิมบับนะครับ
กระทะร้อน
คืออันนี้มันเป็นเมนูที่เจ้าของร้านเขา request มานะครับ มันเป็นแบบ ปลาหมึกเป็นทะเลอ่ะ คล้ายๆคล้ายๆหอยทอดบ้านเรานะ แต่อร่อยกว่า
ร้านเนี้ย
นี่เป็นราเมน
อันนี้เด็ดสดน้ำร้อนๆเนี่ย
ชนแก้ว
โอ้ยยังไม่ชน
แล้ว เอาเลย สองแก้วแล้ว
그게 돌아가고 있을 때 다음 자 눌러주지도 않아요.
เนี่ย อะไรอ่ะ
บิมอย่างกึกเลย
โอเค
เหมือนข้าวจี่บ้าน
กึกเหมือนเหล้าขาวอะไร
วันนี้ต้องบอกเลยว่า พวกเราเกือบไม่ได้มานะ เพราะว่า ดันนี่ติดตมครับ
ตกเครื่องไม่พอติดตมไปอีก
มาอีกแล้วนะครับหมูสามชั้น
กระทะร้อน
กระทะร้อนด้วย ตอนนี้เราไปต่อกันที่ตลาดเมียงดงนะครับ หลังจากทานข้าวกันเสร็จนะ จริงๆมันอยู่ใกล้ที่พักแค่นิดเดียวเอง เดินมาสักประมาณ 400 เมตรก็ถึงแล้ว เนื่องจากเราเป็นคนต่างถิ่นไม่รู้ก็เลยนั่งแท็กซี่มา ตีเป็นเงินไทย 100 บาท พระเจ้า
떡볶이
먹어, 국물. 많이 안 먹어. 야, 간장 저거 뿌려 먹어. 아니야.
น่ากินค่ะ
ใช่ชีสป่ะ
ชีส อุ้ยอุ้ยอุ้ยไข่เอาโทรศัพท์ไปก่อน
เขาเรียกอะไร
มาจากซีรีส์เลยนะคะ นี่ Squid Game
불편하지 않는데.
นี่ขนมแกะน้ำตาลนี่คะเนี่ย Squid Game ค่ะ
ไก่อะเอาไหม
ไก่
ดูดิ โอ้โห อ๋อให้คลุกซอสตรงนี้เลย
ใช่
อ๋อ เป็นบาร์บีคิวที่หน้าตาดูดีมาก
น่ากินมาก
จัดดิ รสชาติไง เปรี้ยวๆเหรอ
อร่อยอร่อยกว่าบ้านเรา
โอ้ร้านนี้นะครับคนรุมกันเยอะเลยนะครับ
ต้องออก
ดูสิ
อะไรนะคะ 떡볶이 맛있어요. ต๊อกบกกี
ต๊อกบกกีนะครับ น่ากินมาก คนเยอะมากหน่อยโอ้โห ร้านนี้ได้ว่ะ ฮะ
ได้เลยอ่ะ
ไป ดูเลย นี่นะครับ เดี๋ยวดูสิ ร้านไหนน่าโดน อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะครับแต่อาหารทะเลพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปกันที่ปูซานอยู่แล้วนะครับ นี่เลยคราฟต์เบียร์น่าจะเหมาะกับเราสุด นะครับ น่านั่งว่ะ นั่งในบาร์ในก็ได้นะ นะฮะเป็นย่านเลยนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกร้านก่อนดีกว่านะครับ จะได้ดูว่าเราจะนั่งแบบไหนกันดี นะครับ อากาศก็หนาวบรรยากาศดีมากครับตอนนี้อุณหภูมินะครับอยู่ที่2องศา นะครับลงเรื่อยๆนะครับลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ 5:12 น.นะครับ มืดแล้วนะสังเกตดู ไก่ทอดกับเบียร์
ใช่เลย เดี๋ยวจะเดินตามขึ้นไปนะ ขึ้นไปก่อนเลย
อะไร ข้างไหน
คือไก่ขึ้นชื่อเลย ที่บอกว่าเราจะมาเกาหลีแล้วเราจะมากินไก่ร้านนี้
ไก่ทอด
ไก่ทอด
อันนี้เป็นรสดั้งเดิม
รสดั้งเดิมจำร้านเลย
แบบกรอบของเขา
แล้วก็นี่ก็จะมี
กินกับเบียร์
ไส้กรอกเยอรมัน แต่อยู่ที่เกาหลี เออ นี่ค่ะ
หน้าตาสีสัน
น่ากิน
เหมือนไส้กรอกรถเข็นถ้าบ้านเรา
ราคาไม่แพงราคาไม่แพงประมาณ700จ่ายบิลนะคะ
ตอนนี้สาวๆเช็คบิลกันมาแล้วก็งงอยู่
ดูกัน จ่ายบิลนะคะ อันนี้คือ
อันนี้เบียร์กี่ขวดครับเนี่ย
อันนี้เบียร์12
เบียร์ 12 ขวด
12เลยเหรอ
ขวดใหญ่อย่างเงี้ยนะ
12 นะอ๋อ ลืมคิดบิลผิดตะกี้นึกว่า 66,000 จริงๆอ่ะ มัน 98,800 วอนเลย
เอ้า
เพราะว่ามันบวกค่าไก่กับค่าไส้กรอกมาด้วย
เอ้า พี่เจ
เอาตังค์มาใหม่
กินกันอยู่4คน
ค่าเบียร์66,000
เบียร์12ขวด
66,000
อันนี้บวกไป15,000เอามาอีก
อุ้ย กินกันยังไงวะลังหนึ่ง
ไม่คือต้องบอกว่า
ทุกทริป
ผมกินกันจนว่าข้างๆโต๊ะเนี่ยมันเปลี่ยนไป4เซตแล้ว
ญี่ปุ่นเกาหลี
98,800
ธรรมดาธรรมดานะครับมาเที่ยว
ไม่คนไทย
แต่ธรรมดาไม่เที่ยวกินปกติไปเที่ยวตามร้านกรุงเทพก็กินประมาณนี้
เป็นอย่างนี้
เท่าไหร่นะ
ก็ดูขวดเบียร์
พี่เจเอามานี่ก่อน
ดูขวดเบียร์
พี่เจดูผิดจริง
ไม่ผิด
โอเค
ที่เราบอกว่ามันจะเป็นเต็นท์นะก็คือแบบ low cost เนี่ยก็คือแบบอ่ะนี่นะ
คือบอกเลยตอนนี้เมนูอาหารเนี่ยมันจะมีแค่ รูปอันนี้อันเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอื่นที่เป็นภาษาเกาหลีเนี่ยตรงนี้เนี่ย เราไม่รู้เลยว่าหน้าตาเป็นยังไง ป้าแกฟังภาษาเกาหลีก็ไม่รู้เรื่องไทยก็ไม่รู้เรื่องอังกฤษก็ไม่รู้เรื่องขนาดใส่แปลภาษาแล้วแกก็ไม่รู้เรื่อง
อันนี้ก็เหมือนแบบไข่ชะอมบ้านเราอะเนาะ
ก็เหมือนพี่คนนั้นบอกไง
ก็ดูดิ
ช่างแม่งคืนนี้แดกไข่เจียวแล้วกัน
ดู
อยากกินยำ
ใช่ไหมฮะ โอ้โหร้อนๆเลย
นี่ดูนะคะดูอ๋อ
อากาศหนาวๆแบบนี้นะครับได้อาวุธ
เหมือนได้
เหมือนอะไร
เหมือนแกงส้มเหมือน
เหมือนสวรรค์
เหมือนแกงส้มอะ
แกงส้ม
<laughs> ชิบหายอะไรเงี้ยจะดีเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ ลองดูต้องลองต้องลองต้องลอง ต้องลอง ต้องลอง
อันนี้จุ่มเข้าไป
ต้องลอง นี่ไง <laughs> เริ่มแล้ว
วันนี้ก็ตื่นกันแต่เช้านะครับ เรากำลังจะไป ปูซานนะครับ นี่คือบรรยากาศตรงหน้าโรงแรมจะเงียบๆหน่อย
반드시 마스크를 착용하여 주세요. 안전벨트를 착용해 주시기 바랍니다.
มาถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับ โอ้ยสายอีกแล้วนะครับ จะตกเครื่องเหมือนตอนมาหรือเปล่าครับ เรากำลังจะนั่ง KTX ไปปูซานกันนะครับ ขอวิ่งก่อนนะครับ
วางไว้ได้อีก
วันนี้ก็คือเป็นวันที่2นะครับ ในเกาหลีใต้นะครับ เรากำลังจะนั่งรถไฟไปที่ปูซาน ออกกันแต่เช้า
อันนี้อยู่ในกระเป๋าใหญ่ ผมมีสาย USB อยู่
และนี่ก็คือปูซานนะครับ นี่คือโรงแรมที่เราจะพักกันวันนี้ในปูซานนะครับ อยู่ฝั่งซ้าย ติดกับสถานีรถไฟเลยนะครับ เอาละเจอร้านข้าวนะครับ มื้อแรกของเราในปูซานนะครับ เข้าไปดูกัน นี่คือเมนูอาหารนะครับ สุดยอดมาก นี่เลยเจ้าของร้านนะครับ ร้านนี้จะมีคนมาเยอะมากนะ
เขาได้รับรางวัลจะ5 ปี
รางวัลอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ารางวัลอะไรนี่มีของ KBS ด้วยเหมือนจะเป็น รายการอะไรสักอย่างหนึงเนี่ย อันนี้ของเจพี่กอฟหรือเปล่า
นี่คือถั่วงอกเหนือ
เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย โบเขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่กอฟหนูต้องคิดชื่อก่อนสิ
อ้าวโถ่เอ้ยเจ้าถิ่น
หนูรู้แต่จากแต่จำโปงอะไรอย่างเงี้ย
พี่โบพี่โบครับ
เยอะมากเลย กินกับบุก
พี่โบ
15,000นะอันนี้คือแบบอันนี้หนูว่ามันน่าจะเหมือนข้าวปั้นเหมือนข้าวปั้นสาหร่าย
ไม่น่าถามเลยนะมาตามรูปเลยว่ะ วูดเขาติดใจไข่เจียวนะครับ เพราะว่าอันนี้ไข่เจียวไปทุกร้านก็จะเป็นไข่เจียวนะครับผมจะสั่งไข่เจียวเกาหลีอร่อย
เขายก
เขาเรียกอะไรนะ
จอนทอด
จอนทอด
จอนก็คือพวกผักอะไร
นี่ไม่ต้องกินนะเขา
เที่ยวที่ไหนนะโบกำชอนนั่งรถแท็กซี่ไป
รถมาแล้วนะครับ
รถไฟฟ้า
นี่รถก็รอเลยว่ะ เดี๋ยวพี่นั่งหน้าเลย โอ้โทษโทษ ของเขาพวงมาลัยซ้าย sorry sorry
엄마
ของเขามันพวงมาลัยซ้าย
일단 손님 외국 손님인데 한 30 걸린다. 안전벨트.
โอเค
หมู่บ้านก็จะเป็นซ้อนๆกัน จะมีหลายสีสัน ถ้าไปอยู่บนเขาก็จะมองเห็นสวยงามมาก
มาปูซานนะครับต้องมาอีกที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือหมู่บ้านวัฒนธรรมคำชอนนะครับ ที่นี่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกงานศิลปะนะครับ แนว art เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ
ไหมถ่ายไหม
ได้
มันคือเค้กนะครับเขาบอกว่า Golden Water Drop Cake นะครับ
อันนี้
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ
บลูเบอร์รี่
Seaweed
อ๋อมันเหมือนกันหมดแค่สีเฉยๆอ๋อ
How much?
อ๋อ4,000
4,000คือ วุ้กระเป๋าเอากระวุ้กระเป๋า เออหนู4,000เท่ากับ
แล้วแต่จะเลือกนะครับ เพราะว่ารสชาติจะเหมือนกันหมด แล้วแต่ว่าชอบสีไหน
สตรอเบอรี่
엄청 유명한 거예요. 하나 드셔가세요.
Peanut 오케이?
주스도 있고요. 조금 있고 아이스크림도 있어요.
어떻게 먹어요?
소스 이게 비빔파보다 있거든요. 소스를 이쪽 따로 다 저어 섞어서 드시면 돼요.
อ๋อให้กินคนละฝั่ง
เหมือนเจลลี่เหรอ กินตรงไหนมีคนกินหน้าร้านวันนี้แหละ หนึ่งสอง
ซัดเข้าไปเลย ซัดเข้าไป
มันคืออะไร
소스 잘 저으셔야 돼요.
รสชาติเป็นไง
มันเป็นยังไง
อร่อยมาก
เป็นเหมือนวุ้น
หวานเหรอ
ไม่หวานนะ มันมีกลิ่นกินสองฝั่งคนละรสชาติ
โอ้มันเป็นอะไรอ่ะเจลลี่
อากาศหนาวๆต้องไอติม
เหมือนร้านนี้คือที่พี่เจ
นี่เลย
มันมีไอติมกล้วยเลย
โอเค
เละ
3,500หน้าตาดูดีนะครับ อ่ะถือ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงก๊อฟหลบหน่อย
Okay, sir.
โอ้มันอยู่ตรงนี้นะ
ขนลุกเลยอะใคร
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยเจ็บไหม